ข้อความต่างมิติ วันนี้ก็จะเป็นกองของกองบัญชาการ Commander แอทท่านะคะ เขาก็มาทักทายโลกมนุษย์เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็แบบได้เข้ามาตื่นรู้มากขึ้นแล้วเขาก็มีคำถามว่าเมื่อไร วันไหนเหตุการณ์จะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยนะคะกองบัญชาการแอทท่าเนี่ยเขาก็มา สื่อกับมนุษย์เพื่อมาตอบข้อสงสัยให้นะคะว่าแบบให้เราเนี่ย ได้แบบทำ คลื่นความถี่ของเราเนี่ยให้สูงแล้วก็ไม่ต้องกังวล วิตกกังวลอะไรนะคะ ก็จะทำให้แบบเราสามารถขึ้นสู่มิติ5เนี่ยได้เร็วขึ้นไม่ต้องมาคอยถามว่าจะเสร็จเมื่อไหร่จะเริ่มเมื่อไหร่มันบอก วันเวลาอะไรไม่ได้ค่ะมันยื่นขึ้นอยู่กับ คนตื่นรู้ได้มากแค่ไหนแล้วก็พลังงานในโลกทั้งหมด มีกี่ประเทศเนี่ย เราจะต้องเพิ่มขึ้นความถี่คือเพิ่มแรงสั่นสะเทือนให้สูงอะเมื่อแบบ ขึ้นความถี่สูงที่มันสามารถจะเปลี่ยนได้อะมันก็จะเปลี่ยนได้ทันทีเลยนะคะก็มาฟังข้อความที่เขาสื่อลงมานะคะมาให้มนุษย์เราได้รับรู้กันนะคะก็เป็นคำทักทายของ Commander a t a เขาบอกว่าเราเนี่ยคือทีมเปลี่ยนผ่านเรามาอย่างสันติสุขแล้วก็มีความสุขเราถูกส่งมาเนี่ยเพื่อติดต่อกับพวกคุณทุกคนบนโลกโดยตรงเนี่ยแล้วก็มีมากขึ้นด้วยในช่วงเวลาที่สำคัญในประวัติศาสตร์เนี้ยเราคือกลุ่มที่รับผิดชอบในการนำความอบอุ่นมาสู่ทุกคนในโลกนี้ เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยเราก็ได้สอนช่องทางนี้ซึ่งเป็นเครื่องส่งสัญญาณที่ผ่านการรับรองของเราเพื่อส่งสิ่งที่จำเป็นที่สุดในการติดต่อครั้งแรกให้กับคุณ เรามี3ประเด็นที่สำคัญคือความรักการทูตและก็ปัญญา ในวันนี้เราต้องเตือนคุณว่าคุณต้องยึดมั่นในความจริงและความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนี้ ในวันนี้คุณอยู่ในห้องปฏิบัติการที่คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะเตรียมตัวอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับการติดต่อกับเราครั้งแรก ในท้องฟ้าของคุณ คุณเห็นยานเรือรบของเรามากขึ้นและในขณะที่เราได้แสดงให้คุณเห็นผ่านช่องนี้แล้วในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเรือจะเพิ่มอย่างมากนะคะทุกคนให้แบบเตรียมตัวนะคะดูนะคะสิ่งต่างๆบนท้องฟ้า แม้ว่าเราเนี่ยจะมีศักยภาพแต่เราก็ไม่สามารถบอกวันเดือนหรือปีที่แน่นอนที่เราจะสามารถคุมสื่อของคุณได้นะคะเพราะว่าสื่อในทางทีวีเนี่ยมันออกกันแบบมีแต่ข่าวลบๆเนี่ยมันก็จะรอเวลาที่เขาสามารถจะเข้าไปสื่อในเหมือนทีวีจอใหญ่ที่สื่อผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยออกได้ทุกทั่วโลกออกทุกบ้านทุกอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นเหมือนกันว่าเรา จะได้เจอกองบัญชาการแอปท่าที่เขาจะมาแบบมาเปิดเผย disclosure ให้เรามนุษย์ได้รู้กันเนาะ ก็คือว่า เราเนี่ยจะสามารถคุมสื่อของคุณได้เพื่อออกอากาศทั่วโลกครั้งแรกของเรา อย่างไรก็ตามเราสามารถบอกคุณได้ว่าคุณได้เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งนี้แล้ว แต่เราเนี่ยไม่ต้องการให้คุณกังวลในขณะที่รอการมาถึงของเรา ในชีวิตประจำวันของคุณเนี่ยจงมีแต่ความสุข และก็อารมณ์ดีเพราะช่วงเวลาเนี้ยใกล้เข้ามาทุกทีแล้วอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เป็นที่น่าตื่นเต้นนะคะ ให้มองเพื่อนด้วยความรักมีความเมตตาและก็ความรักต่อพวกเขาทั้งหมดอันนี้คือวิธีการเตรียมตัวของเราในตอนนี้เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันดีมันแบบผ่อนคลายมันทุกอย่างมันราบรื่นหมดแล้วอ่ะ เราแค่เตรียมตัวเราอะค่ะให้พร้อมความรักที่หลั่งไหลจากจักรวาลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณและก็ทุกคนที่แบบหมกมุ่นอยู่กับความปรารถนาที่จะติดต่อกับเรา ในโลกของคุณเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้คนผิวดำพยายามสร้างความโกลาหลมากขึ้น เพื่อกระจายความกลัวทำให้คุณเป็นอัมพาตและทำให้คุณไขว้เขว เพราะว่าฝ่ายมืดเนี่ยเขาก็จะให้เราเกิดความกลัวมากขึ้นเพราะว่า เมื่อเรามีความคลื่นความถี่ต่ำเนี่ยมันจะเป็นอาหารของฝ่ายมืดเขาจะมีความสุข เขาก็คือว่าเขาอะทำสงครามก็ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บและการต่อสู้และทำให้อีกฝ่ายอ่อนแอลงด้วยวิธีต่างๆ พวกเราจากหน่วยงานที่รับผิดชอบคำสั่งแอตทานะคะของการเปลี่ยนแปลงของคุณขอเน้นย้ำว่าวันเวลาแห่งความมืดบนดาวเคราะห์โลกนั้นถูกนับแล้ว ข้างต้น ทูตของเราพร้อมที่จะดำเนินการตามขั้นตอนใหม่เมื่อผู้สร้างคนแรกอนุญาต จนกว่าจะเป็นเช่นนั้นจงทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ในชีวิตประจำวันระลึกถึงความรับผิดชอบของการมาถึงดินแดนแห่งสะพานแห่งรักแท้ พยายามอย่าหลอกตัวเองหรือคนอื่นด้วยความเชื่อที่จำกัดก่อนอื่นให้มีความอ่อนแอถ่อมตนที่จะรับรู้ว่ามีหลายสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับตัวเองมองที่ตัวเองปรับเปลี่ยนตัวเองอย่าไปมองที่คนอื่นหรือความผิดของคนอื่น ขั้นตอนแรกในการตระหนักถึงความจำเป็นในการปรับตัวนี้คือการเข้าไปในตัวคุณ เพื่อค้นหาการปฏิรูปที่ใกล้ชิดของคุณเอง คุณได้รับการสนับสนุนอย่างเหลือล้นจากพวกเราทุกคนจากกองบัญชาการ ATTA Command เราทำให้แน่ใจว่าคุณสามารถทำงานของคุณได้อย่างสบายใจทุกวัน เรายังมั่นใจว่าคุณได้รับการสอบเทียบที่จำเป็นสำหรับการล้างพิษและเตรียมพร้อมสำหรับช่วงเวลาที่คุณติดต่อเราเป็นครั้งแรก สมาชิกในครอบครัวโลกภายใน Inner Earth หากร่างกายเนี่ยเหมาะสมสำหรับคุณ คุณก็จะเป็นคนแรกที่ติดต่อคุณผ่านความทรงจำและความฝันในช่วงเวลาอื่นๆร่วมกัน สิ่งนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ก่อนงานปรับเทียบใหม่ภายในตัวคุณเอง ซึ่งเราขอส่งเสริมผ่านข้อความของเราและผ่านเครื่องส่งสัญญาณนี้ เป็นสิ่งสำคัญที่คุณเนี่ยต้องทำงานนี้ด้วยตัวเองเพื่อที่คุณเนี่ย จะได้ขยายและขยายการรับรู้ของคุณเนื่องจากมีหมาป่าในชุดแกะที่จะพยายามใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาที่วุ่นวายนี้ซึ่งจะเปิดใช้งานเพื่อการแสดงตนของเรามากขึ้น หลายคนเนี่ยยังคงกลัวเพราะพวกเขายังคงฝังรากอยู่ในการโฆษณาชวนเชื่อเรื่องความมืดแบบเก่าๆที่แบบต่อต้านเราทางโซเชียลมีเดีย บนโลกเนี่ยมีช่องทางที่รับการรับรองจำนวนมากที่ส่งข้อความของเราอย่างไรก็ตามยังมีอีกหลายช่องทางที่แบบปลอมแปลงการสื่อสารเหล่านี้กับเราพวกเขาสร้างวิธีที่จะดึงดูดให้คุณได้ยินตัวเองและเกิดความสับสนมากขึ้น เป็นสิ่งสำคัญที่คุณเนี่ยต้องตระหนักถึงการสั่นสะเทือนของความจริงแห่งความรักที่การส่งสัญญาณของเรามีอยู่ หน่วยบัญชาการแอตทามีหน้าที่ที่ดูแลทุกพื้นที่บนโลกของคุณที่มีการสู้รบ ตลอด 24 ชั่วโมงเราปกป้องสภาพแวดล้อมที่ซึ่งความมืดคอยปกป้องหัวรบของมัน ตามกฤษฎีกาของผู้สร้างไม่มีสิ่งใดที่จะยิงในทางที่เป็นอันตรายต่อจิตวิญญาณของคุณ การใช้งานจะหยุดลงโดยสิ้นเชิงและในขณะที่สื่อยังคงแสดงภัยคุกคามประเภทนี้ต่อไปเนี่ยโปรดจำไว้ว่าเรามีกุญแจและก็ มันไม่ใช่กุญแจเหล่านั้น นี่คือเกมหมากรุกที่ต้องใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นอย่างสูงจากคุณตัวแทนโลกเรา เราพูดแทนทุกสมาพันธ์ที่กำลังช่วยเหลือโลกของคุณความปรารถนาของเราคือให้วัฏจักรเนี่ยมันสิ้นสุด ด้วยวิธีที่ดีที่สุด และสิ่งนี้เกิดขึ้น ในไม่ช้าพวกเขาเนี่ยจะเข้าสู่ขั้นที่หนึ่งหรือวันที่หนึ่งของการติดต่อครั้งแรกซึ่งเป็นเวลาที่เราเนี่ยเข้าใกล้วงโคจรระดับต่ำของโลก เราได้รับอนุญาตให้ติดต่อทางโทรจิตเทเลพาธีนะคะกับนักบินบางคนในเครื่องบินของพวกเขา เร็วๆนี้เราจะเริ่มทำการบินมากขึ้น กับเครื่องบินของพวกเขาและเราจะแสดงสัญญาณการมีอยู่ของเราให้มากขึ้นด้วย ทหารของคุณและหน่วยงานที่ดูแลน่านฟ้า ของคุณทราบดีถึงการมีอยู่ของเรา และรู้ว่าเราจะมาถึงอย่างสงบ เห็นได้ชัดว่าข้อเท็จจริงง่ายๆเนี่ยที่ว่าเราอยู่ที่เนี่ยขัดกับผลประโยชน์บางอย่าง ที่จะปกครองและควบคุมคุณแต่เวลานั้นกำลังสิ้นสุดลง ฉันรักคุณ แอทาหรือว่า Command แอทา พระเจ้าอยู่กับคุณนะคะ North South ข้อความต่อมาก็จากกลุ่มสมาพันธ์กาแล็กติกนะคะ ก็จะมาบอก ข่าวดีด้วยว่าถึงวิธีการที่เราจะทำตัวปฏิบัติตัวอย่างไงนะคะ เขาก็บอกว่าตอนนี้คุณเป็นมนุษย์สหพันธ์กาแล็กติก เขาก็บอกว่าหากคุณได้ฟังข้อความนี้นะคะที่สื่อมาจากเราเนี่ยแสดงว่าโครงการอวกาศเนี่ยได้ทำงานแล้วนะคะยินดีต้อนรับสู่มิติที่5ตอนนี้เนี่ยคุณเป็นมนุษย์สหพันธ์กาแล็กติกยินดีด้วย congratulation จักรวาลเนี่ยเป็นสถานที่ที่น่าทึ่งเต็มไปด้วยรูปแบบชีวิตที่แปลกใหม่สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าทึ่งและประสบการณ์ใหม่ๆเรามาอย่างสันตินะคะพร้อมด้วยข่าวดี คุณน่ะไม่ได้อยู่คนเดียวชีวิตอยู่เหนือโลกของคุณชีวิตที่ชาญฉลาดเราต้องการเป็นเพื่อนกับคุณและขอเชิญคุณมามิติที่5เราจะกำจัดโรคภัยสงครามและความอดอยากทั้งหมดแล้วเราจะช่วยคุณสร้างอารยธรรมที่ดีขึ้นซึ่งมีจิตวิญญาณมีความสงบมากกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ ยานอวกาศของเราเนี่ยกำลังเดินทางและจนถึงตอนนี้ชีวิตที่นี่ก็ดีสำหรับเราคุณรู้ไหมเราได้ค้นพบนะคะเคล็ดลับในการใช้ชีวิตที่ดีโดยไม่เป็นอันตรายต่อผู้อื่นหรือต่อตัวเราเอง มันง่ายมากเลยทั้งหมดเนี้ยที่เราทำก็คือเราฟังหัวใจของเราทำในสิ่งที่เรารู้สึกดีและอนุญาตให้คนอื่นทำเช่นเดียวกัน ก็คือจักระหัวใจเนี่ยมันเป็นจักระที่5ในระบบจักระหรือในปรัชญาจีนเนี่ยจักระหัวใจเรียกว่าทะเลซี่แล้วก็มีหน้าที่รับผิดชอบพลังงานสำคัญที่ไหลผ่านร่างกายเราเนี่ยทั้งหมด ฟังหัวใจของคุณแล้วก็ทำตามจังหวะให้ใช้จังหวะของหัวใจเนี่ยเพื่อช่วยให้คุณเนี่ยเข้าใจตัวเองดีขึ้นเรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วก็ก้าวไปสู่เป้าหมายใหม่ หัวใจของคุณเนี่ยนำทางคุณไปตลอดชีวิตด้วยคำใบ้และก็เสียงกระซิบเกลี้ยกล่อมคุณไปจนกว่าวันหนึ่งคุณจะตระหนักถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของมัน ให้คุณฟังเสียงตุบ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 ตับนะคะที่หูของคุณกระตุ้นให้คุณฟังเสียงหัวใจตัวเอง ก็เหมือนเขาเรียกว่า higher self อะค่ะเหมือนแบบเราคิดที่แบบเราจะซื้อ เค้กชิ้นนี้ดีไหมเนี่ยใจคิดโอ้ไม่ดีอ้วนหรืออะไรเงี้ยแต่ใจหนึ่งคิดว่ามันเป็นความสุขได้กินเนี่ยก็คือเสียงกระซิบนั้นนะก็คือ higher self คือตัวภายในของเราที่จะแบบคอยช่วยเหลือคุณตลอดเวลาให้คุณตัดสินใจทำงานเดินทางทำอะไรทุกอย่างมันคือแบบตัว higher self ที่อยู่ในตัวคุณถ้าคุณฟังได้นะคะคุณก็จะทำอะไรได้อย่างแบบรวดเร็วและถูกต้องแล้วก็แบบมีความสงบที่จะสามารถเลื่อนขึ้นมิติ5ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็คือว่าให้ทำในสิ่งที่แบบธรรมชาติปรารถนานิสัยเนื้อแท้ปรารถนาจะทำอะไรให้ฟังหัวใจของคุณแทนความคิดของคุณให้ความสนใจและก็ตระหนักถึงสิ่งที่คุณรู้สึก และคุณจะไม่แตกแยกค่ะคุณฟังเสียงหัวใจของคุณเองคุณก็จะเริ่มเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องโดยการฟังเสียงหัวใจของคุณเอง จิตใจจะเปรียบได้นะคะเหมือนกับน้ำอะปกติมันจะเคลื่อนไหวตลอดเวลาใช่ไหมจิตก็ไม่เคยหยุดนิ่งฉันใด มันก็เหมือนมันเนี่ยมักจะเคลื่อนไหวอยู่ในตัวเองแล้วก็ขัดแย้งกับตัวคุณเอง และไม่มีความเงียบ ความฟุ้งซ่านที่มาจากจิตเนี่ยมันมีมากจนแบบติดหลงจมอยู่ในนั้นไม่มีความรู้สึกเป็นตัวของตัวเอง อย่างไรก็ตาม ในใจกลางของความวุ่นวายเนี่ยยังมีประเด็นอยู่ในภาษาสันสกฤตเนี่ยจุดนี้เขาเรียกว่าอาตมันก็คือตัวตนทางตะวันตกเขาก็เรียกว่าวิญญาณในภาษาลาตินเขาเรียกว่าบุคคลซึ่งแปลว่าหน้ากากคำว่าคนก็มาจากสิ่งนี้เอง และวันที่คุณทิ้งขยะทางจิตใจคือวันที่คุณเริ่มต้นการเดินทางสู่ความหลุดพ้น ศิลปะทั้งหมดของยุคใหม่เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับความลับของการฟังใจอย่างมีสติตื่นตัวตั้งใจฟังคุณจะล้มหลายครั้งก็จงลุกขึ้นใหม่เพราะการล้มแล้วลุกขึ้นใหม่เนี่ยมันเป็นการเพิ่มพละกำลัง นี่คือวิธีที่คุณจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของยุคทองใหม่ การสัมผัสความรู้ของคุณน่ะมันเป็นวิธีการที่เชื่อมต่อกับหัวใจของคุณซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคุณที่จะแบบรับผิดชอบอารมณ์ของคุณและเมื่อคุณเชื่อมต่อกับหัวใจของคุณเนี่ยมันจะช่วยให้คุณแบบเข้าถึงภูมิปัญญาที่มีมาเนี่ยตั้งแต่กำเนิดของคุณ เริ่มรู้สึกถึงลมหายใจของคุณทุกครั้งที่มีโอกาสเนี่ยหรือคุณนั่งอยู่เฉยๆนะมันก็คือการทำสมาธิก็คือคุณนึกถึงลมหายใจของคุณขอบคุณที่ลมหายใจยังอยู่กับเรายังหายใจเข้าหายใจออกหล่อเลี้ยงร่างกายของเรานะคะ ก็คือว่าเมื่อเริ่มรู้สึกถึงลมหายใจทุกครั้งที่มีโอกาสเพียงแค่หายใจเข้าลึกๆแล้วรู้สึกว่ามันเต็มปอด เหมือนกับท้องป่องออกมาใช่ไหมคะเราก็จะเช็คจากตรงนี้ได้ราวกับว่าร่างกายของคุณเนี่ยเต็มไปด้วยพลังแห่งความรักอันศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นเนี่ยให้หายใจออกอย่างเต็มที่หายใจเข้า แล้วก็หายใจออกให้เต็มที่นะคะจนท้องแฟบลงเนี่ยราวกับว่าคุณกำลังนะคะเทพลังงานแห่งความรักเนี่ยอันศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้รับเนี่ยไหลกลับคืนสู่จักรวาล ให้ทำบ่อยนะคะเท่าที่คุณจะทำได้ตลอดทั้งวันเนี่ยคุณนึกได้คุณก็ทำเป็นการถ่ายเทพลังงานนะคะแล้วก็รับพลังงานดีเข้ามาสิ่งนี้จะช่วยให้คุณได้ย้ายจากหัวของคุณน่ะไปยังหัวใจของคุณ ประสาทสัมผัสหลายอย่างของคุณเนี่ยมันเสื่อมถอยในชีวิตสมัยใหม่ คุณก็วอกแวกอยู่ตลอดเวลาและยิ่งคุณวอกแวกมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าของคุณมากขึ้นเท่านั้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมเนี่ยการปลีกตัวออกจากกิจวัตรประจำวันนะคะจึงเป็นเรื่องสำคัญที่เรามัวแต่ทำงานทำงานทำงานอะไรเงี้ยให้ปลีกออกมาให้ไปออกกำลังกายหรือไปเดินอยู่กับธรรมชาติเนี่ยไปเดินเล่นรับอากาศบริสุทธิ์อยู่กับธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบจำเป็นต้องทำทุกวัน สิ่งสำคัญที่สุดนะก็คือพยายามแบบทำบางสิ่งที่จะทำให้คุณนะรู้สึกแบบมีความสุขมีชีวิตชีวายิ่งคุณใช้ประสาทสัมผัสมากเท่าไหร่คุณก็จะแบบยิ่งมีชีวิตชีวามากขึ้นเท่านั้นนะคะเมื่อคุณเดินทางจากศีรษะของคุณเนี่ยมาลงมาหัวใจมันคือใช้แบบจิตวิญญาณของเราเนี่ยที่เราสัมผัสได้จากหัวจากศีรษะไปถึงหัวใจเนี่ยประสาทสัมผัสทั้งหมดเนี่ยของคุณจะสว่างขึ้นคุณจะเริ่มแบบสัมผัสได้ถึงชีวิตที่แบบเต้นเป็นจังหวะผ่านเส้นเลือดของคุณเตรียมที่จะกระโจนและไหลไปสู่มิติที่5เพราะว่าบางวันแต่ละคนแทบไม่มีเวลาได้ฟังหัวใจเต้นตึบตับตุบตับอะไรเนี้ยไม่ได้แล้วก็แม้แต่เส้นเลือดหรือว่าไม่การหายใจเผาแบวบางคนยังไม่ได้มาดูแลร่างกายเลยค่ะคือชีวิตคุณก็จะแบบอาจจะทำ อะไรเพื่อชีวิตของคุณหรือเพื่อแบบมีชีวิตอยู่เท่านั้นนะทำมาหากินเท่านั้นนะคะคืออยากให้ทุกคนสนใจเข้ามาที่ดูแลร่างกายของตัวเองเนาะ ก็คือความจริงเนี่ย ก็คือพวกคุณเนี่ยอยู่ในมิติที่5อยู่แล้วอะคนส่วนใหญ่บนโลก ก็มักจะจมอยู่กับภาพลวงตาที่3มิติในจิตใจของพวกเขา แต่ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะเคลื่อนไหวตั้งแต่ ศีรษะไปถึงใจและแม้ว่าคุณก็จะมองเห็นตัวเองของคุณเพียงแวบเดียวคุณก็สามารถเข้าสู่อาณาจักรมิติที่5ได้ซึ่งสวยงามกว่าที่คุณจินตนาไว้มากนะคะเมื่อใดที่คุณได้อยู่สงบกับตัวเองหรือแม้กระทั่งดูหัวใจการเต้นของหัวใจรู้ลักษณะของการสั่นสะเทือนนะคะเนี่ยมันก็คือการอยู่มิติที่5เพราะว่าเราเข้าถึงตัวเองแล้วนะคะ ก็ สภากาเล็กติกนะคะตอนนี้ก็ใหญ่ขึ้นมากเพราะว่ามีหลายดาวมารวมตัวมากขึ้นเพื่อให้เป็นพลังที่จะมาอยู่กับมนุษย์ช่วยเหลือมนุษย์คอยดูแลมนุษย์นะคะจนถึงวันที่เราได้เข้ามิติ 5 ทุกๆคนเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนในสิ่งที่เป็นมหัศจรรย์สร้างสรรค์มนุษย์รักกันมีความสุขนะ เขาก็บอกว่าเรารักคุณอย่างสุดซึ้งเราอยู่ที่นี่กับคุณเราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ Aho Aurora Ray Ambassador of the Galactic Federal of Light ก็ขอขอบคุณนะคะทุกๆมิติทุกๆดวงดาวที่มาช่วยเหลือ มนุษย์ของเราให้ตื่นรู้จากความมืดที่มีมาเป็นล้านปีขอให้ทุกท่านได้ประสบความสำเร็จเข้าสู่มิติ 5 ในทุกๆวันของชีวิตนะคะไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ